สวัสดีจ้า ตอนนี้กินข้าว หมู่เปิ้นกินข้าวกับป่น ตำหมากม่วงเด้อจ้า ลาบงัว เบิ่งผักจ้า เบิ่งผัก ดอกแคป่า ยอดอันผงชูรส ต้นหอม อีหยังนี่ อัน
กระเฉด
ผักกระเฉด แล้วก็อีหยัง ถั่วฝักยาวจ้า ยอดติ้วหน่อยๆ อายาบุรี สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มากินนั่นลวกผักแคเด้อจ้า ผู้ใดคำใหญ่ๆ แต่ว่ากิน เอ้า หนึ่ง สอง สาม
โอ้ย
สวัสดีจ้า มากินป่นนำกันเด้อ ป่นปลา
บ่หันคำใหญ่บ่กล้าเอาเข้าปากจ้า เอา จ้ำป่น จ้ำป่น จ้ำป่นกัน จ้ำป่น ป่นปลาจ้า เปิ้นคิดอยากมาเนี่ย เลยไปเก็บผักแคกับหญิงตุกแต่มื้อเช้านี่นะจ้า ฮะ
ว่าจะบอกคือคนหลงจับว่า โอ้ มันคือกินก้อยตับแต่ละเด็ดมื้อน่ะ เขาก็จะเบิ่งแหม
มันจะเป็นหยัง เอาอ้ำอีก บ่ต้องเอาเปิ้นดอก อ้ำอีกหั่น
กูก็ทำนี่บ่ได้แขวบ่ดีเนาะ
เอามานี่ เอา เอา
เด้อ ลวกผักแคจ้า
อ่ะ จ้ำป่นมานี่ จ้ำป่น จ้ำป่นปลาดุกแซ่บแซ่บจ้า ว้า เช็ดปากออกแน่นั่น นั่นล่ะ ย่านแต่เพิ่นบ่ฮู้ว่ากินนั่น เบิ่ง เบิ่งจ้าเนาะกิน อันนี้ก็แนวแซ่บเลยจ้าเนี่ย ยายหนู ยายตานะคะ ตำแจ่วบักม่วงนะคะ ลาบงัว แล้วก็ป่นปลาดุกค่ะ นี่อันสำคัญนี่ ยายตาชอบเนี่ยค่ะ เปิ้นก็มักคือกัน อันนี้ผักไชยาเปิ้นบ่มักปานใด ผักผงชูรสมันหวานๆ เอาอีกคำสุดท้าย อีกคำกัน
เออ ทั้งขม
ทั้งขม อันบ่มักกินขม ยายแล้วบ่มักกินขมจะเอา
เด้อ มากินนำกันเด้อ แซ่บ
ๆ เอา จ้ำป่นมานี่ อ้วน โอ้ย เป็นไง
จ้ำป่นก็ย่านกระถือก
จ้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ ยายบุรี สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มาเด้อ มากินนำกัน